ว่าตอนนี้คนใช้ห้องประชุม Zoom ระบบนี้เยอะแค่ไหนครับแป๊บหนึ่งไปดูนะครับ ตอนนี้หน้าจอที่ผมดูให้ดูตอนนี้เป็นหน้าจอที่เหมือนกับว่าในแง่ของ ผู้ดูแลระบบครับ ก็จะมีข้อมูลว่าการใช้งานระบบ Zoom เป็นยังไงนะครับ ซึ่งที่ดูตอนนี้เนี่ยการตอบสนองค่อนข้างจะช้าอยู่เหมือนกันอาจจะเป็นด้วย ภาวะของ ปัจจุบันนี้ครับทุกคนก็หันมาใช้ตัวโปรแกรมประชุมทางไกลนี่ครับมันเลยอาจจะตอบสนองได้ช้าแล้วก็เริ่มจะมีปัญหา resource ก็คง ถึงจุดหนึ่งผมว่าอาจจะ ถ้าเกิดระบบ Zoom เขาไม่ได้ดูแล resource มากพอมันก็อาจจะเข้าสู่กรณี Microsoft Teams ได้ในที่สุดเช่นกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ก็ยังถือว่ายังใช้กันได้อยู่นะครับ ตอนนี้ขอ feedback ครับว่าเสียงยังดีอยู่หรือเปล่าครับยังไงช่วย feedback มาหน่อยครับโดยการใช้กดตรงหน้าจอด้านล่างครับ reaction นะครับ ส่ง reaction มาหน่อยครับ ใช้ reaction ตรงนี้ครับ ยังโอเคอยู่ไหมครับตอนนี้ ช่วย หน่อยครับ ยังดีอยู่กด yes มาหน่อยครับ ถ้าเสียงเริ่มแย่ลองกด no ครับ โอเคครับ
พี่อานนท์บอกโน
เท่าที่ดูเหมือนกันถ้าเกิด อยู่ที่วิทยาเขตอื่นจะ มีข้อขัดข้องด้วย
ปัตตานีค่ะ
ครับ มีอะไรจะแนะนำต่อไหม
โอเคหน้า home อะค่ะกลับไปหน้า home
ผมขอ
หน้า home แล้วก็สอนที่ลิงก์ที่ไปเบราว์เซอร์ค่ะพี่ให้อาจารย์เขาดาวน์โหลดเองได้
ครับ ก็ end meeting นี้ได้ไหมด้วย
ได้ค่ะพี่ได้ค่ะเพราะว่ามันแชร์ทั้งหน้าจอพี่ไปค่ะ
พี่ก็ end
พี่ทบพี่อย่า end นะคะพี่รีบพอค่ะ ตอนนี้
นะครับตอนนี้เนี่ย
ดูอยู่
นะครับสถานะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดดูในเมนูนะครับ เห็นว่าตอนนี้สถานะคือว่าผมเป็น host เห็นไหมครับตรงนี้ขึ้นว่าผมเป็น host แล้ว แล้วก็โดยมี อุปกรณ์ในห้องแล้วก็มีทีมงานก็เป็น co-host อยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะ leave ออกไปนะครับ ซึ่งการ leave ออกไปเนี่ย ซึ่งถ้าตอนนี้ผมเป็น host อย่างที่บอกนะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ความต่างคือถ้าเกิด end meeting นะครับ ถ้า end meeting for เมื่อไหร่เนี่ยทุกคนตอนนี้หลุดหมดเลยนะครับ มันตรงนี้ขอให้ระวัง การที่เป็น host หลักเนี่ย ถ้าเกิดยังยืนยันว่าคนอื่นยังต้องการให้เขาเข้าประชุมต่อก็ยังแค่ leave meeting นะครับ และอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ยการที่ผมหลุดไปเป็นผมเป็น host แล้วผมหลุดออกไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยสถานะหน้าที่ host เนี่ยก็จะถูก assign กลับไปกับคนที่ยังเหลืออยู่ในห้องประชุมที่เป็น co-host นะครับ ผมก็จะแค่ leave meeting นะครับ ก็ยังอยู่ในห้อง โอเคครับ แจ้งกลับไปให้ระบบ Zoom เขารู้ว่าเป็นยังไงนะผมก็บอกว่าโอเคในภาพรวมก็ถือว่าดีอยู่
แนะนำตอนแรกค่ะพี่
ครับทีนี้ตอนนี้ครับก็กลับเข้ามาสู่ในหน้าจอของตัว เวลาเราใช้โปรแกรม Zoom ครั้งแรกครับ เราก็จะไป start Zoom มาในตัว desktop หรือจากลิงก์ที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งโดยตัวพื้นฐานเองนะครับ ตัวโปรแกรม Zoom เนี่ยหน้าจอมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าในวันใดวันหนึ่งเนี่ยที่ท่านมีการ จัดการประชุมมีการทำตารางประชุมเอาไว้นะครับ ตรงนี้มันก็จะมีปฏิทินขึ้นมานะครับ ในวันนั้นเนี่ย ว่ามีการประชุมกี่โมงกี่โมงยังไงบ้างหัวข้ออะไรเนี่ยเราสามารถจะทำตารางไว้ได้นะครับ ซึ่งกรณีของผมเนี่ยบัญชีผมเองนะครับ บัญชีผมเองไม่ได้มีการประชุมอะไรในวันนี้เลยนะครับ ก็เลยในนี้บอกว่า ไม่ได้ลงไว้นะครับ
ดู
ทีนี้ถ้าเกิดจะเริ่ม เตรียมการประชุมนะครับ ก็สามารถจะมาตั้งการประชุมได้โดยใช้ตัว schedule นี่แหละครับ ซึ่งต่อไปเนี่ยท่านผู้ดูแลการประชุมก็ต้องมา นำการประชุมเนี่ยมาคีย์ใส่ไว้นะครับ ว่าประชุมเรื่องอะไร นะครับ วันที่เวลาใดนะครับ ที่เราจะประชุมนะครับ จะเริ่มเวลาไหน การประชุมยาวนานแค่ไหนนะครับ การประชุมนี้ประชุมทุกๆวันซ้ำๆหรือเปล่า หรือว่าแค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าซ้ำก็ซ้ำบ่อยแค่ไหนนะครับ ก็สร้างขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ส่วนมากแล้วเราประชุมร่วมกันกับ ในส่วนมากในเป็นไทยเราก็เวลาในกรุงเทพตรงนี้เนี่ยมันเอาไว้เพื่อถ้าเรามีการประชุมกับ ต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องเลือกเวลาให้เป็นเวลาของเขาเพื่อเราจะได้เวลาที่มันตรงกันนะครับ การประชุมเนี่ยครับส่วนมากแล้วเราจะใช้วิธี ถ้าเราสร้างวิธีการสร้างตารางการประชุมนี่แหละ เรามักจะใช้วิธีให้สร้างเลข ID เนี่ยที่ไม่ซ้ำกัน นะครับ เพื่อว่าการที่มีเลขซ้ำกันนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราใช้เลขซ้ำเลขเดิมเนี่ย ในบางครั้งเนี่ยครับ การที่ เลขเดิมเนี่ยมันเคยถูกใช้อยู่ ณวันนี้นะครับ พออีกวันหรือ2วันเนี่ยเรามีการประชุมขึ้นมาถ้าเราใช้เลขเดิมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าคนที่เขาเคยเข้าประชุมเดิมกับเราเมื่อ2วันก่อนเนี่ยครับ อาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจล่ะแต่ว่าเขามีเลขเดิมอยู่เนี่ยครับเขาก็เข้ามาในเลขเดิม แต่ในความเป็นจริงเราไม่ต้องการจะคุยกับเขาแล้วไงครับ อ้าวกลายว่าเฮ้ยเราต้องการประชุมกับอีกคนนึง ซึ่งเขาไม่เกี่ยวแล้วนะแต่นั่นแหละด้วยความที่เป็นเลขเดิมเขาเลยสามารถจะเข้ามาได้ เพราะเลยเป็นสิ่งที่เราพยายามแนะนำว่าขอให้ใช้วิธีให้มันตั้ง ID อัตโนมัติขึ้นมาเป็นเลขใหม่เสมอนะครับ รวมถึงการประชุมในบางครั้งเราจะต้องจำกัดกรองคนว่า ไม่ใช่เพียงแค่รู้เลข ID เท่านั้นนะครับอาจจะต้องมีการตั้งรหัสผ่านด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการใช้สำหรับการประชุมอย่างเช่นของสภามหาวิทยาลัยนะครับเราก็จะมีถึงขั้นต้องตั้งรหัสผ่านนะครับเพื่อว่าให้เลขาเขาแทร็กได้ว่า คือจะไม่มีข้ออ้างมาได้ว่าเอ้ย มีคนแปลกปลอมเข้ามาห้องประชุมเข้ามาได้ยังไงนะครับ พอเรามีทั้งรหัสผ่านแล้วมีเลขที่ไม่ซ้ำกันแล้วนะครับตรงนี้เราก็ตั้งนะครับ ตั้งรหัสผ่านได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ส่วนมากก็คือยังตั้งว่าทั้งกล้องทั้งวิดีโอเนี่ยส่วนมากก็จะตั้งปิดไว้ก่อนนะครับ ตั้งปิดวิดีโอนะครับ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยตอนนี้ก็แนะนำว่าเป็น computer audio ไปเลยนะครับเพราะคือทุกอย่างใช้เสียงผ่านเน็ตหมด เพราะว่าประเด็นถ้าเกิดเราเลือกใช้โทรศัพท์ได้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยเนื่องจากว่าบริการ Zoom Service เนี่ยมันยังอยู่แค่ ในแง่ของบริการ Zoom ที่มันใช้เบอร์โทรศัพท์ท้องถิ่นได้เนี่ยสำหรับประเทศไทยครับยังไม่มีนะครับ เพราะถ้าเกิดมีมันก็ถึงจะมีตัวเลือกประเทศไทยมาให้ตอนนี้ก็คือขอแนะนำให้ใช้ computer audio ไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดในการประชุมที่มีชาวต่างชาติอาจารย์ต่างชาติร่วมเข้ามาในการประชุม ซึ่งก็ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเปิดว่าเข้าทางโทรศัพท์ก็ได้ด้วยเช่นกันครับ แต่ยังไงผมก็เชื่อว่าปัจจุบันทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้สะดวกอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ยังไงก็ computer audio ไว้จะดีกว่านะครับ แล้วสามารถจะการตั้งการประชุมเนี่ย สร้างเสร็จแล้วนะครับสามารถจะ sync เข้ามาใน Google Calendar ได้ด้วยนะครับ ก็มีการตั้ง Google Calendar ได้นะครับ ส่วนตัวเลือกต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของเวลาที่ ตั้งห้องประชุมครับ ส่วนมากแล้วเรามักจะ เราเปิดโอกาสว่า ทุกคนพอเขาได้รับ เราตั้งห้องประชุม ตั้ง schedule ในการประชุมเสร็จครับ มันก็จะมีลิงก์ตัวเลขขึ้นมาสำหรับการประชุมที่เรากำหนดไว้ณวันที่เวลานั้นนะครับทีนี้ ตัวนี้ตัวเลือกที่บอกว่าให้สามารถ จะเข้ามาเชื่อมต่อได้ก่อน host ครับ มีไว้เพื่อว่า ถ้าลำพังพอถึงเวลาคนเข้าร่วมประชุมเขากดลิงก์การประชุมที่เขาได้รับไปครับ ถ้า host เนี่ยยังไม่มา สิ่งที่ผู้ใช้ได้รับคือว่าเขาก็จะขึ้นหน้าจอบอกว่าให้รอ host ยังไม่มารอไปก่อนนะครับ นั่นคือความแตกต่างนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิด enable ไว้เนี่ยนั่นหมายความว่าตัวผู้เข้าประชุมครับเขาสามารถจะเข้ามารอหน้าจอดำๆที่เราจะเห็นว่ามี present ว่ามีใครเข้ามารออยู่ในห้องประชุมแล้วบ้างได้นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับว่าเราจะยอมหรือไม่ยอมให้เขาเข้ามาก่อน host นะครับ ซึ่งส่วนมากก็สามารถจะเปิดรอไปก่อนได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเมนูที่แนะนำให้เซตเวลานะครับบอกว่าคนที่เข้ามาทุกคนเนี่ยขอให้ปิดเสียงปิดไมค์ไว้ก่อนนะครับ ตอนนั้นก็เป็นเมนูที่ คือปล่อยไว้อย่างนี้ก็โอเคแล้วครับเพราะว่าเมนูอื่นยังไม่แนะนำให้ได้ใช้นะครับเพราะว่าอย่างอันล่างสุดบอกว่าทุกครั้งเนี่ยเข้ามาบันทึกตลอดเลยอันนี้ก็บางครั้งเราอาจจะเป็นแค่การทดสอบอาจจะไม่จำเป็นต้องการให้มีการบันทึกนะครับ ส่วนล่างนะครับส่วนล่างนี้จะเป็นส่วนที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยการสร้างการประชุมอันนี้ที่กำลังสร้างขึ้นนะครับตัวเราเองเท่านั้นเป็น host ซึ่งถ้าเกิดเราใส่อีเมลลิงก์ตรงนี้ครับ จะเป็นตัวบอกว่าคนที่สามารถจะมาช่วยเรา host มาช่วยเราในการประชุม มีคนอื่น มีใครได้บ้างนะครับก็สามารถจะใส่อีเมลของเขาไว้ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับที่ขอแนะนำเลยก็มักจะเป็นว่ากรณีของทุกท่านนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้บัญชีที่รับไปครับเป็นบัญชีที่ สำหรับหน่วยงานสำหรับหลักสูตรสำหรับรายวิชาในการใช้ใช่ไหมครับ บัญชีที่รับแจกไปนี่แหละเวลาเรามาแล้วทุกท่านเองนี่แหละในฐานะบุคคลนี่แหละเราก็จะมีบัญชีที่เป็นของตนเองที่เป็นตัว Zoom ที่เป็น Basic นะครับ ตรงนี้ครับมีเอาไว้ใช้เพื่อเราจะได้ใส่บัญชี Zoom Basic ของเราซึ่งเราเป็นผู้ดูแล เราจะเข้ามาช่วยเป็น host ในการจัดการประชุมเราก็สามารถจะมาใส่อีเมลของเราที่เป็นบัญชี Zoom Basic ครับใส่ไว้ตรงนี้ครับ เราก็สามารถจะเข้ามาเป็นคนที่ช่วยในการประชุมนั้นได้ หลังจากนั้นพอเรายืนยันแล้วกด Schedule ก็จะมีการสร้าง
ก่อนลองที่เป็น user basic ไม่ได้พี่ต้องเป็น
นะฮะ
user โหต้องเป็น user pro
อ๋อครับงั้นตรงนี้ขออภัยนะครับตรงนี้เนี่ย ยังไงก็ต้องเฉพาะบัญชี User Pro ได้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับพอเราสร้างบัญชีนี้ขึ้นไปเนี่ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในการประชุมแต่ละวันแต่ละครั้งคือว่า บัญชีที่ได้รับไปครับเราต้องเอาไปเปิดในเครื่องที่ เราจะใช้ในการประชุมนั่นก่อนนะครับ แล้วเราก็ แล้วก็มีเครื่องที่ เข้ามา ช่วยในการประชุมแล้วเราก็ assign หน้าที่เป็น co-host ให้ กับเครื่องเครื่องนั้นในห้องประชุมนั้นๆที่เราพร้อมที่จะใช้งานประชุมครับ ตรงนี้อาจจะฟังแล้วงงหน่อยผมก็ คงต้องไปถือโอกาสใช้งานลองดูจริงๆก็คือว่า ตอนนี้ เอาเป็นว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ท่านพร้อมที่จะใช้ในการประชุมครับ ขอให้ลงโปรแกรม Zoom แล้วก็ลงบัญชีใช้ username password สำหรับห้องประชุมที่กำหนดให้ครับใส่เข้าไปในห้องนั้นนะครับ เครื่องเครื่องนั้นก็จะเป็นเครื่องที่พร้อมที่จะเป็น host เป็นลำดับแรกนะครับ ทีนี้ ท่านเองนะฮะที่เป็นคนที่คอยจะมาช่วยในการประชุมนะครับซึ่งเรามีบัญชีแค่เป็น Zoom Basic นะครับเราก็จะมีคอมพิวเตอร์ของเราเองอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่เราก็ run โปรแกรม Zoom เอาไว้นะครับ แล้วเราก็อาศัยว่าในเครื่องหลักที่เป็นเครื่องที่เป็นบัญชี license นะครับเราก็ assign ตัวเราเองครับ ให้เป็นคนที่เป็น co-host ได้ หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถจะปล่อยตัวเครื่องที่เป็น host อยู่ในห้องนี้เอาไว้ให้ได้เลย เราก็มานั่งควบคุมคอยช่วยเหลือที่เครื่องที่เราดูแลเองที่เราเป็น co-host ตอนนี้ครับ ก็จะเหมือนกับที่ทีมงานผมกำลังใช้ในการประชุมคราวนี้ครับทำให้ดูอยู่นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องลองไปฝึกปฏิบัติดูครับถึงจะ เรียนรู้ในการใช้งานจริงจังนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการแนะนำในเบื้องต้นนะครับ
ที่เลขค่ะพี่ อันนี้เลขติ๊กติ๊กไม่ติ๊กแล้วแต่ค่ะ
ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดเราสร้าง new meeting แบบด่วนๆนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดเรา new meeting ทุกครั้งเนี่ยมันจะได้เลขใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะใช้เลขแบบ fix ของเราเองเนี่ยมันก็จะใช้ตัวเลือกข้างล่างนี่ครับ เพื่อจะเลือกเลขประจำของเรา อันนี้ก็ แล้วแต่ความสะดวกของการใช้งานนะครับแต่ว่าสำหรับการประชุม ที่เป็นห้องของหน่วยงานแล้วผมแนะนำว่าให้เราใช้วิธีเหมือนกับสร้าง schedule หรือว่าสร้าง start video อันใหม่ขึ้นมามันจะได้เลขการประชุมที่ไม่ซ้ำกัน นะครับทั้งนี้เพื่อลดปัญหาที่บอกว่าถ้าเกิดเขามีโอกาสเข้ามาด้วยเลขเดิมแล้วเนี่ย ทำให้คนที่ไม่ตั้งใจให้เข้ามาในการประชุมเนี่ยเกิดหลุดเข้ามาในการประชุมได้นะครับ
เดี๋ยวหลังจบจะส่งให้ตามแบบฟอร์มอะค่ะ
มีคำถามเรื่องของว่าบัญชี Account
เอาลายเซ็น
ที่เรียกว่า Zoom License เนี่ยจะได้เมื่อไหร่ยังไงนะครับก็ส่วนมากแล้วตอนนี้ ในรอบตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับที่ทีมของผมเนี่ยที่เราทำกันอยู่ก็คือว่า request ทั้งหมดที่กรอกแบบฟอร์ม Zoom ที่เป็นเว็บลิงก์ที่บอกว่าที่เป็น tiny.cc /zoom psu ที่หลายๆท่านกรอกเข้ามาแล้วครับในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมาสรุป ว่าจะออกบัญชีให้กี่บัญชียังไงตามที่ท่านขอมาท่านให้เหตุผลมานะครับ จำเป็นมากจะเป็นอย่างไรนะครับเราก็ออกบัญชีให้เราไปสร้างเป็นอีเมล แล้วก็ถึงจะมากรอกบัญชีสร้าง account บน Zoom ให้ ซึ่งส่วนมากแล้วก็คือภายในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็จะได้บัญชีแล้วก็ส่งกลับไปให้ท่านทางอีเมลที่ท่านแจ้งเข้ามานะครับ
จะส่งให้สำหรับบางคนอาจจะไม่ได้ค่ะเก็บตกหัว
ทีนี้ ในรอบที่ผ่านมานะครับท่านบางท่านอาจจะไม่ได้ติดต่อกรอกทางฟอร์ม Zoom ทาง Google Form มานะครับส่งอีเมลมาเนี่ยเราก็ทยอยทำให้อยู่นะครับ ก็ยังไงก็ตามเดี๋ยวหลังจากการประชุมเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็คงจะได้ไปทำต่อสำหรับชุดที่ยังตกค้างอยู่นะครับ ยังไงถ้าเกิดมีความต้องการอะไรขอมาเพิ่มก็แจ้งมาได้ตลอดเลยนะครับ ยังไงก็คือขอให้นำไปใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็ไม่พอแล้วก็ขอมานะครับ
ก็ ไปหน้าเบราว์เซอร์ก็ได้พี่แนะนำ Chrome เอ้ยแนะนำดาวน์โหลด วิดีโอ โปรไฟล์ค่ะพี่
นะครับอีกนิดนึงก็คือว่าในตัวโปรแกรมตัวนี้ครับ ระหว่างที่เราใช้งานอยู่เนี่ย มันจะมี เรื่องของสถิติในการใช้งานนะครับที่เราอาจจะต้องดูได้นะครับ อ๋อหน้าจอเป็นอันนี้ใช่ไหม หน้าจอเป็นอันนี้
ถามแบ่งหน้าจอ
เมนูที่ใช้ในการดูข้อมูลการใช้งานด้านเครือข่ายว่าเพียงพอหรือไม่เพียงพอก็ดูตรงนี้นะครับ ก็มาในตัวโปรแกรม Zoom นะครับ ที่ไอคอนที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ส่วนที่เป็นเรื่องของสถิตินะครับ ซึ่งนี้จะเป็นตัวบอกว่าเครื่องเราเนี่ยมีความสามารถมีโหลดมีความสมรรถนะเพียงพอหรือเปล่าในการใช้งานโปรแกรม ตัว Zoom นะครับ ซึ่งโดยเท่าที่ผมดูผ่านๆมาเนี่ย ถ้าโหลดบนเครื่องนั้นเนี่ย ยัง overall เนี่ยยังเหลือนะครับเหลือประมาณ อย่าต่ำกว่า 70% แล้วกันครับหรือ 50% เนี่ยดีๆเลยก็คือว่าไม่โหลดมากนะครับคือเครื่องหน้าคือพร้อมมีความสามารถเพียงพอที่จะรันโปรแกรม Zoom ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ก็ตัวนี้ครับเป็นตัวหลักที่ใช้ในการดูนะครับ ทีนี้ย้ำอีกครั้งนะครับคำแนะนำเวลาที่ เรามีการแจกลิงก์เพื่อใช้ในการประชุมไปครับ เท่าที่ พบมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดมันมีประเด็นว่าผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยเขาเอาลิงก์ Zoom ที่ได้รับไปเนี่ยกดแล้วมันไม่มีตัวเด้งให้ติดตั้งโปรแกรมแบบปกติครับ มันก็จะ ติดตั้งโปรแกรมไม่ได้นะครับก็เลยขอให้แนะนำว่าถ้าเกิดกรณีนั้นเกิดขึ้นเนี่ยครับก็ขอให้มาที่เว็บไซต์ Zoom เลยครับ ให้แนะนำผู้ใช้ว่าเริ่มต้นก่อนจะใช้ก่อนจะไปกดลิงก์ที่เรามอบให้ครับขอให้เข้ามาติดตั้งโปรแกรม Zoom ก่อนนะครับโดยมาที่เว็บไซต์ชื่อ zoom.us นะครับ zoom.us นะครับแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ zoom.us แล้วก็ดาวน์โหลด ให้แนะนำไปที่ตัว zoom.us download เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใช้ตัว ลิงก์ตัวนี้เนี่ยไอตัว เว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันก็จะให้ลิงก์เพื่อจะดาวน์โหลดโปรแกรมที่เหมาะสมสำหรับตัวเครื่องนั้นเลยนะ พอดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วจึงจะไป กดลิงก์ที่ได้รับในการประชุมนะครับ อันนี้กรณีที่เริ่มต้นไปกดลิงก์นี้ปุ๊บแล้วมีปัญหาในการใช้งานติดตั้งโปรแกรม Zoom ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาเพิ่มขั้นตอนว่าต้องไปดาวน์โหลดที่ Zoom ดาวน์โหลดก่อน ดาวน์โหลดเสร็จแล้วจึงมากดลิงก์อีกทีหนึ่งนะครับ ถึงจะเริ่มใช้งานโปรแกรม Zoom ได้นะครับ แล้วก็ขอแนะนำว่าการติดตั้งโปรแกรม ให้ใช้วิธีการติดตั้งโปรแกรม Zoom มากกว่าการใช้ทางเว็บเบราว์เซอร์อย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันจะทำให้การจัดการการประชุมเนี่ยมัน สามารถจัดการได้ดีกว่าแล้วฟีเจอร์บางอย่างเนี่ยมันครบถ้วนนะครับ
พี่เขาบอกว่าไปที่ เว็บแล้วก็ resource แล้วก็ดาวน์โหลดก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ทันตะ พี่สัตว์ค่ะ
ถ้าไม่ซูมดาวน์โหลดมันก็อยู่ตรงนี้นะครับโทษที อยู่บนข้างบนนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ก็น่าจะเหลือแค่เรื่องโปรไฟล์แล้วค่ะพี่ นะพี่เรื่องโปรไฟล์ค่ะ เปลี่ยนรูป
ตัวเองแล้วไง
ของ user ที่จะได้รับไปค่ะเดี๋ยวเขาจะได้รับแบบ Pro ค่ะพี่แล้วเขาสามารถเข้าไปดาวน์โหลด recording บนคลาวด์ได้ค่ะพี่แนะนำช่องทางค่ะ ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ
ต้องเอาเครื่องเราที่มีบัญชีของ